เค้กกล้วยหอมสูตรคลีนค่ะ เพราะว่าไม่มีทั้งแป้ง ไม่มีน้ำตาล ไม่มีเนยค่ะ ไม่มีอะไรเลยสักอย่างไม่ใช่นะคะ คลิปนี้สนับสนุนโดย Blue Zone Plant Protein รสวานิลาค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาในแนวใหม่นะคะ ไม่ได้นั่งพูดเฉยๆแล้ว แต่งตัวแบบนี้ก็คือมาในแนวแม่ครัวค่ะ วันนี้แพรจะมาลงมือทำนะคะ ขนมสูตร healthy เอาใจสายรักสุขภาพสาย healthy อย่างแน่นอนค่ะและขนมที่แพรพูดถึงนั่นก็คือเค้กกล้วยหอมสูตรคลีนค่ะ และที่สำคัญทำง่ายมากๆ เพราะว่ามีส่วนผสมเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น ถ้าไม่เชื่อไปลองดูกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยขาดไม่ได้เจ้าพระเอกของเรานั่นก็คือเจ้ากล้วยหอมนะคะ จริงๆต้องสุกงอมมากกว่านี้นะคะ มันถึงจะหวาน เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาล เราจะใช้ความหวานจากเจ้ากล้วยนี่แหละ เพราะฉะนั้นยิ่งสุกงอมเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ สิ่งสำคัญรองมาก็คือข้าวโอ๊ตป่นค่ะ เราใช้ข้าวโอ๊ตป่นแทนแป้งนะคะแพรใช้ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ วันนี้แพรใช้โปรตีนตัวนี้มาเป็นส่วนผสมนะคะ ซึ่งแพรจะทำเป็นถ้วยแบบนี้สองอันนะคะ ทำกินเองทำเล็กน้อยนะคะ ก็จะใช้แค่นี้ ต่อมาก็คือไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็เป็นของโรยแล้วค่ะ ซึ่งของโรยของคลุกเข้าไปในตัวเค้กกล้วยหอมนี้ อันนี้แล้วแต่คนเลยนะคะ บางคนก็จะใช้พวกเมล็ดฟักทองนะคะ พวกแครนเบอร์รี่ พวกลูกเกดกราโนล่าก็ได้นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย ซึ่งแพรมีที่บ้านก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ พวกลูกเกดทั้งหลาย แล้วก็มีแครนเบอร์รี่อยู่ในนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือนมแอลมอนด์ค่ะ อันนี้ใครจะเปลี่ยนเป็นนมชนิดอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่านมแอลมอนด์มันสุขภาพดีเนาะ มันเป็นไขมันดีค่ะ แพรก็เลือกใช้นมแอลมอนด์ ตอนนี้เรารู้ส่วนผสมครบทุกอย่างแล้วนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ปอกกล้วยนะคะ เอามาบดให้ละเอียดเลย ถ้ากล้วยสุกงอมมันจะบดได้ง่ายกว่านี้เนาะ อันนี้มันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะ เราควรใช้กล้วยสุกงอมนะที่จริงแล้วทุกคน ตอกไข่ใส่เข้าไปค่ะ นี่แน่ คนให้เข้ากันเลยนะคะ โนละเอียดแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่นมแอลมอนด์นะคะ นมแอลมอนด์ใส่เพื่อเพิ่มความนุ่มของตัวเค้กกล้วยหอมนะคะแพรจะใส่ไปทั้งหมดสามช้อนด้วยกัน ก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็ใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้ง ตัวหลักของเราที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเจ้าข้าวโอ๊ตป่น เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าจะใส่เท่าไหร่ ดูความหนืด ขอลองใส่สักประมาณสามช้อนก่อน ก็คนเหมือนเดิมนะคะ พยายามรู้สึกว่ามันเหลวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งช้อนได้ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ถ้าชอบแบบแน่นๆก็ใส่ห้าไปได้เลย แพรขอใส่สี่อันหนึ่งนะ แล้วก็คนเข้าไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนให้เข้ากัน ให้รู้สึกว่ามันไม่เหลวเกินไปด้วย พอคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ต่อจากนั้นเราก็ใส่ส่วนผสมที่เราจะไปคลุกข้างในเค้กกล้วยหอม ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนเลยว่าจะใส่อะไร อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปของแพรเนี่ย จะใส่เป็นลูกเกดแล้วก็แครนเบอร์รี่ รวมถึงเจ้าตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะ ใส่เยอะน้อยแล้วแต่คนเลยนะคะ อันนี้แพรจะใส่ลูกเกดผสมแครนเบอร์รี่สองช้อน แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์สองช้อน แต่อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เมื่อเราผสมแล้วนะคะ ก็คลุกให้เข้ากัน เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าแพรขอเพิ่มโปรตีนเข้าไปนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครมีโปรตีนอยู่ที่บ้านสามารถเอาเพิ่มในขนมนี้ได้เลยนะ แพรจะเพิ่มไปหนึ่งสกู๊ป เสริมโปรตีนสักหน่อย แล้วก็เอาคนให้เข้ากันได้เลยค่ะ โอ้หนืดขึ้นเลยเห็นไหม โปรตีนที่แพรใส่เข้าไปเป็น Plant Protein รสวานิลาค่ะ โอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เนื้อหนืดกำลังดีเลย จากนั้นก็เอาใส่พิมพ์ของเราจริงๆละ ซึ่งแพรเตรียมพิมพ์ไว้สองอันนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะเอาใส่พิมพ์นะ ต่อจากนั้นจะตกแต่งหน้ายังไงก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะฝานกล้วยนะคะ แล้วก็เอามาใส่ตรงข้างหน้านี้เนาะเพื่อความสวยงามนะคะ แต่ว่าของแพรเนี่ยชอบแต่งด้วยข้าวโอ๊ตค่ะ จะเอาข้าวโอ๊ตเนี่ยโรยหน้าอีกทีนึงนะคะ เอาลูกเกดนะคะที่เรามีเนี่ย แล้วก็แครนเบอร์รี่เนี่ยเอามาแต่งหน้าเพิ่ม เค้กกล้วยหอมของเราสวยไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยนะคะเป็นแบบนี้ ตอนนี้เจ้าเค้กกล้วยหอมของแพรนะคะ ก็อยู่ในหม้อทอดไร้น้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แพรตั้งด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เป็นเวลา สิบห้า นาที เดี๋ยวแพรจะรอ สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้เจ้าเค้กกล้วยหอมก็ออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ หน้าตาดูดีเชียว โอ้โห ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่หวานเลยนะคะ เพราะว่าใช้ความหวานจากธรรมชาติจริงๆเลย ไม่ใช่ความหวานจากกล้วยที่สุกงอมเท่านั้นนะคะ ดังนั้นใครที่ชอบหวานแนะนำให้เติมน้ำผึ้งหรือว่าใส่หญ้าหวานเพิ่มเข้าไปก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแพรชอบแบบนี้แล้วค่ะ แพรรู้สึกว่ามันธรรมชาติมากๆ ผสมกับที่เราใส่ลูกเกดแครนเบอรี่เข้าไปข้างในของเค้กกล้วยหอมมันทำให้พอดีแล้วล่ะสำหรับแพรนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้แพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้หรืออยากให้แพรทำอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Blue Zone ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย